เอานี่นะครับอ่ะระยะประชิดระยะประชิดของKravMagaที่ใช้ปืนพกในการป้องกันตัวเนี่ย พูด ตั้งสติก่อน ทุกคนเป็นหมดอ่ะพี่พี่ทำอะไรครับ
สาอยู่ใส่
ชาอะไรครับพี่
เอาซาไปสูบ
ผมไม่รู้ผมไม่รู้
เอาซากูมา
ผมผมผมไม่ดูอะไรทั้งนั้นเลย
เอาซากูมา
เห็นไหมปึ๊บ หลบ เห็นไหมครับหลบแต่ทีนี้เราต้องพลิกเข้าหาอะไร พลิกปืนเข้าหาตัวอย่างน้อยหนึ่งนัดถูกต้องไหม เนี่ยเราจับกำไว้แล้วเนี่ย แต่ถ้าเราเตะถึง เห็นไหมครับเบี่ยงไว้ดิเนี่ยตั้งไว้เนี่ยเบี่ยงเนี่ยเตะเข้าไหน เออเข้าใครเอามายืนทรงตัวดีปุ๊บเห็นไหม ปึ้ง บิดเห็นไหมครับ บิดเข้าหาตัวดึงออกมาพร้อมกับอะไร ชักสไลด์ใหม่ เข้าใจยัง แต่มันเสี่ยง แต่ทำไมถึงต้องเอาหัวหลบ ออกมาเนี่ย พร้อมอะไร พร้อมหลบอย่างน้อยเนี่ย
ลองสไลด์ได้มันจะได้ยินเสียงแก๊ก
อ่ะ ดูนะ
พร้อมลั่นไก
อืมอย่างน้อยไปไหน แต่ถ้าเราจับอ่าขึ้นขึ้นลำขึ้นไอ้นี่ใหม่ขึ้นลำกล้อง จับทำไม ได้ระยะเห็นไหมครับได้ระยะ ปึ๊บ ปึ้งเห็นไหม ต้องไป พี่ใจเย็นครับพี่เอาเอาอะไรครับ
บักไหนรักษากูไปสูบ
ผมผมบอครับบอครับ
สากูอยู่ใส่สากูอยู่ใส่
ใจเย็นครับผมผมไม่มีครับพี่ผมไม่มี
เอาสากูมา
ผมไม่มีครับ เห็นไหมครับพร้อม เห็นไหมใจดิเห็นไหม มันระแวงไหมแต่ว่าเห็นไหมปึ้ง สวนเห็นไหมครับสวนออกพร้อมอะไร
โอ้ยเมาเลน
ขึ้นสไลด์ใหม่
หยอกซื้อหยอกซื้อ
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
หยอกซื้อ
ออกมาเนี่ยดึงเข้ามาแต่ทำไมเราต้องหลบ ทำไมเราต้องหลบ เออถ้านิ้วมันเข้าโก่งไกลอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่ามันจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจมันพร้อมอะไร
ผมลั่น
มันพร้อมลั่นแล้ว นิ้วเข้าโก่งไกลอ่ะมันพร้อมลั่นแล้ว